สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นนะครับมือถือรุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับเราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อมือถือ Android รุ่นไหนแล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับมือถือ Android ทุกรุ่นมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำมือถือรุ่นต่างๆนะครับทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาของมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเป็นมือถือในแบรนด์ Oppo นะครับสำหรับ Oppo A ห้าแปด นะครับรุ่นนี้เพิ่งจะมีการเปิดตัวในเดือนนี้เลยนะครับสำหรับเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสาม Oppo A ห้าแปด ห้า จี นะครับในเรื่องของสเปคก็มาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดเจ็ดสอง นิ้วนะครับจอภาพของเขาเป็นจอแบบ แอล ซี ดี ยี่สิบสี่ บิต ความละเอียดเป็นแบบ Full เอช ดี Plus กล้องหลังให้มา สอง ตัวนะครับความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้า แปด ล้านพิกเซลนะครับชิปการประมวลผลเป็น MediaTek Helio จี แปดสิบห้า Octa Core ความเร็ว สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ Android เป็นเวอร์ชันสิบสาม ครอบทับด้วย Color โอ เอส เวอร์ชันสิบสามจุดหนึ่ง หน่วยความจำนะครับให้แรมมา หก กิกะไบต์ ROM หรือว่าความจุให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับรองรับการชาร์จไวได้ประมาณ สามสิบสาม วัตต์ รุ่นนี้มีการเปิดตัวครั้งแรกนะครับเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคมปี สองพันยี่สิบสาม นับถึงตอนนี้ก็ยังไม่ถึงเดือนเลยนะครับสำหรับราคาเปิดตัว หกพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ในส่วนของสีเบื้องต้นนะครับมีให้เลือกเป็นสีดำแล้วก็สีเขียวมิ้นท์นี่เป็นข้อมูลสเปคของ Oppo A ห้าแปด นะครับส่วนในเรื่องของราคานะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อน เริ่มดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada นะครับร้านแรกที่นำมาให้ดูกันร้านนี้ขายโดยทาง Oppo Official นะครับ Oppo A ห้าแปด แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับตัวเครื่องรับประกันศูนย์ Oppo สิบสอง เดือน แล้วก็สั่งซื้อวันนี้นะครับมีของแถมให้ด้วยมูลค่า สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท น่าจะเป็นหมอนนะครับในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ หกพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็คือเป็นราคาเปิดตัว แต่ว่าเราสามารถใช้คูปองส่วนลดลดราคาเพิ่มเติมได้นะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับจ่ายผ่านบัตรเครดิตทำได้ทั้งหมดมีให้เลือกสองสีนะครับสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Oppo หนึ่ง ปี ดูต่อกันที่ร้านที่สองนะครับร้านนี้ขายโดยทางร้าน Jmart Official สำหรับ Oppo A ห้าแปด แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ตัวเครื่องรับประกันศูนย์ หนึ่ง ปีนะครับจากราคาปกติ หกพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดราคาเหลือ หกพั พันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทนะครับ พิเศษร้านนี้รับประกันเครื่องเป็น สอง ปีนะครับ แล้วก็มีประกันจอแตกให้ด้วย หก เดือน วิธีการจ่ายเงินนะครับ สามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับ มีให้เลือก สอง สี สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Oppo หนึ่ง ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ สาม นะครับ Oppo A ห้าแปด แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ร้านนี้ขายโดยทาง Lazada Super iPhone นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทย จากราคาปกติ หกพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ลดราคาเหลือ ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาท มีให้เลือก สอง สีนะครับ วิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้เหมือนกัน สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันจากศูนย์ Oppo หนึ่ง ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับร้านจาก Lazada นะครับ Oppo A ห้าแปด แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เครื่องแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซื้อไปแล้วใส่ได้ทุกซิม ขายโดยทาง Television Shop นะครับ จากราคาปกติ หกพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดราคาเหลือ ห้าพันแปดร้อยสิบเก้า บาท มีให้เลือก สอง สีนะครับ วิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันจากศูนย์ Oppo หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาทั้งหมดสำหรับ Oppo A ห้าแปด จากทางด้านแอป Lazada นะครับ ท่านชอบของร้านไหนก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าสั่งซื้อกันได้นะครับ ลิงก์ของ Lazada ก็อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับ ร้านแรกที่นำมาให้ดูกันสำหรับ Oppo A ห้าแปด แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เครื่องศูนย์แท้นะครับ รับประกันศูนย์ หนึ่ง ปี จากราคาปกติ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดราคาเหลือ ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับ แล้วก็จัดส่งให้ฟรี มีให้เลือก สอง สี สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Oppo หนึ่ง ปี อีกร้านหนึ่งนะครับ จากแอป Shopee สำหรับ Oppo A ห้าแปด แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับ ประกันศูนย์ หนึ่ง ปี ราคาเริ่มต้นที่ ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ อยากจะผ่อนผ่อนได้ มีให้เลือกทั้งหมด สอง สี สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Oppo หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาจากทางด้านแอป Shopee ท่านชอบของร้านไหนก็เข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรล่าสุดทั้งหมดนะครับสำหรับการซื้อ Oppo A ห้าแปด รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เพิ่งจะวางขายยังไม่ถึงเดือนเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ในเรื่องของสเปค แล้วก็ราคาโดยรวมก็จะประมาณนี้ ท่านชอบของร้านไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ Lazada หรือว่า Shopee ก็เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าสั่งซื้อได้เลยนะครับ ลิงก์ก็อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับ ซึ่งก็จะลดราคาให้ค่อนข้างเยอะ โปรโมชั่นจากทั้ง สาม ค่ายมือถือนะครับ มาดูกันว่าค่ายมือถือค่ายไหน ลดราคาให้เยอะที่สุดสำหรับ Oppo A ห้าแปด นะครับ เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับ ซึ่งก็จะเป็นของค่าย True Move H Oppo A ห้าแปด นะครับ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีให้เลือก สอง สีนะครับ สีดำแล้วก็สีเขียวมิ้นท์โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนก็มีหลายแบบให้เราเลือก ซึ่งแบบแรกนะครับก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True Move H ซื้อได้ที่ราคา สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ลูกค้าใหม่นะครับ ซื้อได้ที่ราคา สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาท โปร สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ซื้อได้ที่ราคา สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ค่าเน็ตล่วงหน้า ห้าร้อยสามสิบห้า บาท แล้วก็โปร หกร้อยเก้าสิบเก้า ซื้อได้ที่ราคา ห้าพันสี่สิบเก้า บาทนะครับ ค่าเน็ตล่วงหน้า สามร้อยยี่สิบเอ็ด บาท แต่ว่าโปรนี้สัญญา หก เดือนนะครับ ส่วนคนที่อยากจะเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน ก็ซื้อได้ที่ราคา สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายออนไลน์นะครับ ซื้อ Oppo A ห้าแปด ได้ที่ราคา สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เมื่อย้ายค่ายมาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาท โปร สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซื้อได้ที่ราคา สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ค่าเน็ตล่วงหน้า ห้าร้อยสามสิบห้า บาท ทั้งสองโปรมีสัญญา สิบสอง เดือนนะครับ แล้วก็โปรสุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า ซื้อได้ที่ราคา ห้าพันสี่สิบเก้า บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้า สามร้อยยี่สิบเอ็ด บาท สัญญา หก เดือนนะครับ ส่วนราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หกพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท นี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นสำหรับการซื้อ Oppo A ห้าแปด จากทางด้านค่าย True Move H นะครับ เริ่มต้นที่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้โดยตรงที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับ ดูต่อกันที่ค่ายที่สองนะครับ ซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac Oppo A ห้าแปด นะครับ โปรโมชั่นลดราคาพิเศษสำหรับเดือนสิงหาคม ซื้อได้ที่ราคา สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า มีค่าเน็ตล่วงหน้าเพียงแค่ เจ็ดร้อย นะครับ ถ้าเป็นโปร สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ก็ซื้อได้ที่ราคา สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ค่าเน็ตล่วงหน้า ห้าร้อย สัญญา สิบสอง เดือนทั้งสองโปรนะครับ ส่วนสัญญา หก เดือนก็จะซื้อได้ที่ราคา สี่พันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ แปดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้า สี่ร้อย สำหรับ Oppo A ห้าแปด จากทางด้านค่าย dtac รุ่นนี้เครื่องจะถูกล็อกนะครับ หากว่าเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขาติดต่อกันเกิน สอง รอบบิล แล้วก็รองรับเฉพาะเครือข่าย dtac เท่านั้น อยากจะได้ส่วนลดเพิ่มเติมนะครับ ให้ย้ายค่ายมาใช้ dtac นะครับ รับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย นี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นสำหรับการซื้อ Oppo A ห้าแปด จากทางด้านค่าย dtac นะครับ เริ่มต้นที่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเหมือนกัน ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ dtac ทุกสาขานะครับ ส่วนค่ายสุดท้ายก็จะเป็นของค่าย ais Oppo A ห้าแปด นะครับ แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนั้น ซื้อได้ที่ราคา สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเหมือนกันนะครับ ก็คือโปรรายเดือนก็จะเหมือนกันกับทางด้านค่าย True Move H แล้วก็ dtac นะครับ มีให้เลือก สอง สี วิธีการสั่งซื้อเราสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้นะครับ หรือว่าจะไปซื้อที่ศูนย์ ais Shop ก็ได้ ซึ่งท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขา โอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดนะครับสำหรับการซื้อ Oppo A ห้าแปด นะครับมือถือรุ่นใหม่ที่ในเรื่องของสเปคแล้วก็ราคาต้องบอกว่าน่าสนใจมากแล้วก็เป็นมือถือใหม่มากๆเลยนะครับเพิ่งจะเปิดตัวเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคมถ้านับถึงตอนนี้ก็ยังไม่ถึงเดือนนะครับสำหรับรุ่นนี้ท่านไหนที่ชื่นชอบในแบรนด์ Oppo นะครับมีงบ ห้าพัน ถึง หกพัน บาทสามารถซื้อเป็นเครื่องเปล่าได้ส่วนถ้าอยากจะซื้อราคาถูกก็เป็นการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับเริ่มต้นที่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นชอบแบบไหนเลือกกันได้นะครับสำหรับข้อมูลราคาทั้งหมดก็จะประมาณนี้อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจากทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee นะครับกดสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรก็ไปซื้อได้ตามศูนย์มือถือรายละเอียดเป็นอย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมดขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ